ตั้งแต่ผมทำมาผมไม่เคยใช้ไดโน
ครับผม
ลองผิดลองถูกมาก็ประมาณที่จ้างกันเล่นมาเลยนะก็อยู่ประมาณสักสี่สิบปีได้นะ
ครับ ครับ สี่สิบปี
ถ้าเรือมันไม่พลิ้ว เสียงเครื่องมันก็จะไม่รวมป๊อดมาอย่างเงี้ย
อ่า
อ่าแต่ช่างเป็นเรือกระบะเนี่ยมันก็ต้องเรือก็ต้องโดดดีอะไรดีช่วย
ครับ สัปดาห์นี้นะครับเราก็มาถึงพูดถึงเรื่องของการแข่งนะครับเทคนิคการทำเรือสร้างเรือนะครับเราก็มาอยู่กับพี่คนนี้ครับพี่แนะนำตัวหน่อย
ครับผมช่างใหญ่พัฒนาหรือรุ่งอรุณแก้วนุ่มนะครับ
ครับผมก็ช่างใหญ่
ครับ
ก็มีหน้าที่ในการสร้างเรือแล้วก็ขับด้วยนะครับ
ใช่ครับ ขับด้วยต่อด้วย
ครับผมอ่ะถามนิดนึงครับชนิดของเรือเนี่ยโดยหลักๆแล้วที่แข่งกันเนี่ยมีอะไรบ้าง
มีสองประเภทครับเรือสองตอนกับเรือกระบะโดด
ครับ อธิบายหนะครับว่าเรือสองตอนเนี่ยมันเป็นยังไง
ครับ เรือสองตอนจะวิ่งเรียบครับ มันจะไม่กระโดด
ครับ
ถ้าเรือกระโดดมันจะไม่มีตอน มันจะท้องแบนกว่า ถ้าเรือสองตอนจะมีสองตอน
อ๋อ ที่เขาเรียกเรือเต็บเรือเต็บอะไรนั่นใช่ไหมฮะอ๋อ
ใช่ครับ เรือเตฟ
เรือเต็บการสร้างเรือเนี่ยอย่างที่บอกต้องเราต้อง เลือก
ซื้อไม้ ซื้อไม้ก่อน
เริ่มเริ่มจากตรงไหนเริ่มจากไม้ก่อน
ซื้อไม้ก่อน
ครับ
แล้วก็วาดข้าง
ครับ
มันจะยากตอนวาดข้าง เพื่อจะสร้างขึ้นโครงมา
อืม ครับ
วาดแบบอะครับ
อ่าแล้วย้อนกลับมาที่เรื่องไม้นิดนึงว่าเราจะเลือกชนิดของไม้ไงไม้มีกี่แบบ
ไม้ที่ใช้อยู่มีไม้มะยมกับไม้อัดครับ
ครับ
ไม้มะยมก็คือไม้เนื้อที่เราเอามาซอยทำอย่างอื่น แล้วก็ไม้อัดจะปูพื้นปูท้อง
อืมครับผม อ่าทำไมต้องใช้ไม้มะยม
มันเบาครับมาทำเรือแข่งดี
ครับ
มันหาง่าย
หาง่ายด้วยอ๋อก็เรียก
ครับ แต่ตอนนี้ไม่ค่อยมีครับ
ครับ
แล้วราคามันก็แพง
โตโต โตไม่ทัน
โตไม่ทัน
โอ้ไม่ทันเรือ
ครับ
เรือเยอะ
ตอนนี้เรือ
โตไม่ทัน
ครับ
แล้วการขึ้นโครงเรืออย่างเงี้ยบางทีเรามีสเกลไหมแบบเหมือนแบบมีแปลนมีอะไรไหม
มีครับ มีครับมันก็มีแบบในแต่ละรุ่นของมันรุ่นที่ขับอยู่ก็
ครับ ครับ
ห้าเค มันก็จะมีแบบของ ห้าเค
อืม
ก็คือเครื่องสี่สูบถ้าอีกรุ่นเล็กๆลงมันก็สูบเดียวสองสูบมันก็จะเล็กลงไป
ครับ
อันนี้สี่สูบมันก็มีแบบของมันนะครับ
อืมแล้วก็มีกำหนดขนาดนะครับ
ก็มีครับ
อย่าง ห้าเค ต้องเป็นประมาณยาวเท่าไหร่กว้างเท่าไหร่เนี่ย
ก็ถ้าเป็นเรือเทปสองตอนเนี้ยก็จะอยู่ประมาณสิบเอ็ดศอกจะเป็นเรือแข่ง
สิบเอ็ดศอก
ครับ
วัดยังไงวะเนี่ย
ขนาดมาตรายังเป็นมา
ประมาณห้าเมตรห้าสิบ
ห้าเมตรห้าสิบนะครับสิบเอ็ดศอกอ่าฮะ
ครับ
แล้วความกว้าง
ความกว้างก็แล้วแต่สี่สิบนิ้วสามสิบเก้านิ้วครับ
ครับ
แล้วแต่ที่จะต่อให้ลูกค้าหรือว่าที่ใช้แข่ง
ผมเนี่ยบอกตรงอยากรู้มากเนี่ยเรือเนี่ยที่วิ่งกันเร็วๆเนี่ย ขับยังไงเพราะมันไม่มีถนน
ใช่
มันไม่มียาง
ครับ
มันความรู้สึกล้วนๆอ่ะครับ
ใช้
ความยากง่ายอ่ะเริ่มเริ่มไงดีกว่าถ้าคนจะขับเรือเรือเรือหางยาวพวกนี้
มา มันก็ต้องรู้เทคนิคก่อนนะครับในการที่จะขับไปว่าเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
ครับ อ่า
เพราะให้ขับให้เร็วบางคนก็อาจจะขับได้หมดนะครับ
ครับ
แต่เทคนิคการที่ประคองเรือให้อยู่ในในทิศทางก่อนครับ
อ่าฮะโอเคเราแล้วคือมันไม่มีพวงมาลัยอ่ะมันก็อยู่ที่
ใช่ไม่มีอยู่ที่แฮนด์ที่เราจับ
ครับ
คอยบังคับมัน
อืม
แล้วก็อยู่ที่ใจด้วยถ้าขับเรือแข่งก็ใจก็มีส่วนนะครับ
ก็จริงนะ
ครับ
เพราะว่า
เร็วจริง
คือร้อยแปดสิบร้อยเก้าสิบอยู่ในรถยนต์เนี่ยแม่งก็เสียวระดับหนึ่งนะ
ใช่แต่อันนี้มันไม่มีอะไรบัง
แต่ว่าบนเรือนี่ไหม ครับไม่มีอะไรบังแล้วก็ คิดกันเล่นๆนะถ้าเกิดแบบมันมีอะไรมันมีอะไรพลาดขึ้นมาเรือคว่ำอย่างเงี้ยเราจะทำยังไง
เพียวๆก็เคยเกิดอุบัติเหตุ
ครับ
ถ้าไม่เป็นไรมากก็ขึ้นมาก็แค่จุกๆใช่กระเด็นตกน้ำแต่บางทีถ้ามันเร็วๆมากแล้วมันเกิดอุบัติเหตุบางทีเราก็ตั้งหลักไม่ทันเราก็
อ๋อก็คือลงน้ำไป ก็วุบเลย
ใช่
อีกนิดนึงเทคนิคการขับเรือสองตอน
ครับ มันก็จะมีวิธี
ครับ
การออกตัวมันจะยาก
อ่าก่อนออกตัวหน่อย
ครับตอนออกตัวถ้าไปแล้วมันจะประคองง่ายเรือสองตอนมันจะไปแล้วมันจะขับง่ายกว่าครับมันจะนิ่งเรือมันไม่โดดมันไปเรียบๆครับ
ครับ อืม
มันจะยากตอนออกตัว
มันยากยังไงครับ
ก็คือเรายกหางเก่งมันครับเพราะ
อืม
หางมันหนักกับบวกที่ใบพัดมันเป็นใบพัดเลดที่มันกินน้ำครับ
ครับ
พอจุ่มไปถ้าเราไม่เก่งหางมันก็จะออกตัวไม่ดีเราก็ต้องเก่งไว้ด้วยครับ พอจุ่มลงไปเราไม่ได้จุ่มหมดเราต้องประคองมันลงไปเฉย
คือไม่ใช่แบบยกปุ๊บจุ่มเลยไม่ได้
ใช่ นั้นมันก็ออก เหมือนว่า
อ๋ออ๋อคือแบบปุ๊บ
ใช่ครับมันจะช็อกมันก็จะออกตัวช้าแพ้เขาได้
ช็อกอ่า ครับผม อีกเรื่องหนึ่งก็เห็นตอนนั้นที่เมื่อกี้ที่เซตเรือกันนะครับก็ ช่างใหญ่จะไปยืนเหมือนบอกลาย
เล็งหางครับ
เขาเรียกเล็งหาง
ใช่ มันต้องมันต้องเอียงไว้นิดนึงช่วยช่วยใบพัดให้มัน
ทำไมเราต้องเล็งอะครับ อ๋อไม่ไม่ใช่ตรงๆแบบนี้ไม่ใช่ตรงๆอย่างนี้ต้องบิดบิดทางไหน
ใช่ ใช่ต้องบิดหน่อยครับ
บิด
บิดทางหาคนขับ
บิดทาง
ถ้าคนขับหาในเรือต้องไปทางนี้
ครับเพราะอะไรครับ
บิดไปทางท่อเสีย
เพราะอะไร
มันเป็นเทคนิคเหมือนว่าช่วยให้ให้ให้ใบกับหางมันมันดื่มน้ำด้วยเสมอกัน
ครับ
บางทีถ้าเราเป๋น้อยพอไปไปเรา เคี่ยนออกตัวไปเงี้ยมันหางมันบินได้
อันนี้บอกตรงนะครับว่าที่เราพูดกันเนี่ยมันจะเป็นพื้นฐานของการขับโดยทั่วๆไปแต่เอาจริงแล้วหน้างานเสี้ยววินาทีเนี่ยคนขับต้องตัดสินใจตลอด
ใช่ ใช่ ครับ
เพราะบางทีอาจจะแบบลงไปปุ๊บมีเสียอาการมีอะไรก็
ใช่เราก็ต้องแก้ไข
ครับ
อย่างหัวปัดเป๋หน่อยเราก็ต้องทำไงให้หัวเรือกลับมาให้เร็วตั้งลำให้เร็ว
คือมันไม่มีพวงมาลัยไงมันทุกอย่างมันอยู่ที่หางและหางมันยาวเนาะมันคง control ลำบาก
เรา ใช่ เราก็ต้องช่วย ครับหางมันยาว แต่มันจะยกหนักโหและขับแรกๆยกหางไม่ไหว
<laughs> เดี๋ยวเรามีอีกเรือหนึ่งคือเรือเรือโดดอันนี้โดดมันจริงๆ
ครับ
เรือเรือสองตอนเร็วกว่า
ใช่เพราะว่ามันวิ่งเรียบมันจะทำความเร็วได้เยอะกว่า
ครับแต่ แต่เรือโดดมีลีลา
มันจะมัน
มันจะมันคนดูไม่โคตรมันเลยแต่คนขับจะมันหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปเจอกับน้าแก่นะครับครับก็มาชมเรืออีกประเภทหนึ่งนะครับเป็นเรือโดดนะครับหรือเรือกระบะนะครับผมก็คนขับนะครับก็เป็นน้าแก่ครับอ่าน้าแก่แนะนำตัวอีกทีนึงครับ
ครับ <laughs>
ครับพี่วิวดีสวัสดีครับนักแก่เรือซิ่งครับฉายาในวงการเรือชื่อจริงก็ไตรเทพจิตส่งเสริมครับ
สวัสดีครับ ครับ อ่าน้าแก่ครับไอ้คำว่าเรือโดด
ครับ
หรือเรือเขาเรียกเรือเรือโดดหรือเรือกระบะ
กระบะตอนเดียว
กระบะตอนเดียวไอ้ตอนเดียวนี่มันเป็นยังไงครับผม
อ่า จะไม่มีตอนเหมือนสองตอนครับ ที่พี่เห็นพื้นมาพื้นก็จะลาบไปเฉยๆ
อ๋อก็ อืมครับผม
อ่า
อ่ะแล้วทำไมมันถึงต้องเป็นเรือโดด
เพราะว่าเวลาวิ่งเนี่ยถ้ามันจะต้องกระโดดแบบ ตรงเนี้ย จะต้องไม่ติดน้ำเลย
ไม่ติดเลย
อ่าเหินๆไปอย่างเงี้ยพี่เพราะถ้าเกิดติดน้ำแบบเนี้ยมันจะไม่เร็ว
ครับ อ๋อ
อ่าก็จะใช่
หน้าต้อง เหมือนเรือ
หน้าต้องยกยก เหมือนเรือจะบินอะไรอย่างเงี้ยพี่
อ่าฮะ เหมือนเรือสปีดโบ๊ทแบบที่ไอ้ที่ต่างประเทศเขาแข่งกันนะครับผม
อ่าใช่ประมาณนั้นครับ ความยากของเรือโดดก็คือถ้ามันโดดเยอะไปอ่ะพี่ มันมีโอกาสที่จะ พลิกกลับหลังได้แต่ถ้ามันโดดน้อยไป มันก็จะไม่วิ่ง
ครับ
อ่ะถ้าเวลาแข่งก็จะสู้เขาไม่ได้
อ่าแล้วเราจะเลือกไงครับว่าตอนนี้ต้องเซตให้มันโดดมากโดดน้อยเราดูจากตรงไหน
อ่ะ หนึ่งก็คือดูจากน้ำก่อนครับ
ครับ
ถ้ามีคลื่นเนี่ย เราควรจะปรับให้โดดเยอะหน่อยเพราะว่าคลื่นคลื่นเนี่ยมันจะเป็นระลอก
ครับ ครับ
แล้วมันจะไปรับท้องไว้
ครับ
อ่าถ้าเราโดดเยอะมันก็จะผ่านไป
ครับ
แต่ถ้าน้ำเรียบๆเลยเราก็อาจจะมีคลื่นเนี่ยเราปรับไว้เงี้ยมันจะโดดเยอะไปเพราะว่าน้ำเรียบแล้วมันจะไม่มีคลื่นหนุนใต้ท้อง
ครับ
อ่าเราก็ต้องปรับให้ลงมาเพื่อให้เราขับได้
ครับ
แล้วก็โดดแบบพอดีให้ให้ไปไกลมากที่สุดครับเซตตามสภาพน้ำสภาพลม
ครับ
อ่า
โอ้โหลึกนะเนี่ย
ครับ
คือจริงๆรถแข่งเนี่ยก็จะมีพวกอ่าสปอยเลอร์ มีอะไรพวกนี้
อ่าคล้ายคล้ายกันนะพี่คือถ้าอย่างเงี้ยพี่จะเห็นลมถ้าบางสนามเราแข่งสวนลม
ครับ ครับ
เราก็ต้องปรับเรือให้โดดน้อยหน่อยเพราะมันมีลมอุ้มอยู่
อ๋อ
ถูกไหมครับ
ครับ
ถ้าสนามไหนถ้าเราแข่งตามลมมันจะเราก็ต้องปรับให้โดดมากหน่อยเพราะเรือมันจะไม่โดดเพราะมันจะถูกตามลมลมมันจะไม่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 รับท้องไว้ไม่อุ้มท้องไว้
ก็คือจะไม่หนุนให้มันลอย มันก็จะช้า
ใช่ ใช่ใช่พี่มันก็ยากอยู่นะเพราะว่าเวลาเราแข่งในสนามจริงๆเนี่ย
ครับ อืม
เราต้องเราไม่รู้ว่าณเวลาวันแข่งตอนแข่งเนี่ยสภาพอากาศที่เราเซตไว้สมมุติเราเราเซตไว้ตอนเช้า
ครับ
ตอนบ่ายสภาพอากาศสภาพลมจะเป็นยังไงเราตอบไม่ได้
อ่าเพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยที่เราคุยคุยกันเนี่ย ตอนแรกเนี่ย
ยังไม่มีลมเลย
ยังไม่ค่อยมีลมเท่าไหร่ แต่เนี่ยเริ่มมีเขาฝนมาละลมเริ่มแรงปุ๊บเปลี่ยนภายใน
ใช่ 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 แป๊บเดียวเอง
บางทีแป๊บ
อ่า
บางทีหลักนาทีเองนะ
ใช่ครับ
ครับผมครับ
ไม่มีอะไรวัดครับพี่
feeling ความรู้สึกล้วนๆครับโอ้โห
ความรู้สึกล้วนๆแล้วก็กับเนี่ยเงี้ยเนี่ยลมแรงนะพี่
อ่าเนี่ยแรงละ
อ่า
เนี่ยเราคุยกันเมื่อกี้นาทีที่แล้ว ตอนนี้ลมแรง
นึกออกไหมพี่ถ้าอย่างเงี้ยเราขับสวนลมมา
ครับ อ่า
สมมติเรือเราโดดประมาณสมมตินี่น้ำนี่ประมาณนี้พอลมมันอุ้มเนี่ยเหมือนกับพี่ต้าลมเหมือนว่าวอ่ะ
ครับ ครับ
มันจะทำให้อาจจะทำให้หงายข้างหลังได้ถ้ามันโดดเยอะเกินไป
อ่าอ่าก็คือ ครับ ครับ
อะไรอย่างเงี้ย
สิ่งหนึ่งนะครับก็คือน้ำหนักของคนขี่คนขี่เรือ ตรงนี้มันมีการได้เปรียบเสียเปรียบมันเยอะไหมครับ
มีครับพี่ก็คือถ้าอย่างคนตัวตัวเบา
อ่า อ่า
ก็ทำให้เรือทั้งทั้งลำเนี่ยพี่เบาไปด้วย
ครับ
เวลาที่พี่ออกตัวหรืออะไรเนี่ยยังไงเบามันต้องออกดีกว่าคนตัวหนักอยู่แล้ว
ใช่
อ่า
ครับ
แล้วทีนี้ถ้าจะถามว่าเรือตัวหนักตัวเบาต่างกันไหมต่างแต่ถ้าตัวเบาก็ต้องมีเทคนิคของเขาคนตัวหนักก็ต้องมีเทคนิคของคนตัวหนักว่าจะขับยังไงให้เรือเนี้ยผิวหรือเบาน้ำหรือออกตัวได้ดีแม่นยำ
ครับ ครับ อืม
มากที่สุดอ่าเพราะคนเพราะคนขับเรือจะไม่มีคำว่ามาเวทน้ำหนักเหมือนรถ
อ่ามันมันปรับอะไรไม่ได้อยู่แล้ว
ถูกไหมครับรถอาจอ่ารถอาจจะมีรุ่นนี้น้ำหนักเท่านี้แต่เรือคุณไม่รู้ว่าอันเนี้ยหนักเท่าไหร่
ครับ ครับ ครับ
รวมกันแล้วหนักเท่าไหร่
อืม
อ่าอันนี้ก็ต้องอยู่ที่ประสบการณ์ของแต่ละคนนะผมใช้อย่างนี้
ครับผม อ่า แล้วอย่างสมมติว่าถ้าเกิดว่าสมมติว่าเราตัวหนักกว่า
ครับ
อ่า แล้วเราจะนั่งตรงไหนหรือว่าทำยังไงให้เรือมันรู้สึกว่ามันมันสมดุลที่สุด
เราก็พยายามทำให้เรือเนี่ยปะทะน้ำเนี่ยให้เบาที่สุด
ครับ ครับ
โดยที่ว่าเราหาตำแหน่งนั่งตรงเนี้ย
อืม
ระหว่างเนี้ยว่าเราจะนั่งตรงไหน
ครับ
แล้วเราพาเรือไปได้ดีที่สุดจะเดินหน้าจะถอยหลังจะยังไงแล้วแต่ให้หน้าเรือตรงเนี้ยลงน้ำเนี่ยเบาที่สุดพี่แล้วก็ไปได้ไกลที่สุดต่อการโดดหนึ่งครั้ง
อืม อ๋อ
ผมผมมีข้อสงสัย
ครับ
เอ่อเรือโดดนะครับนะแก กระโดดสูงกระโดดต่ำมันมีผลต่อคะแนนไหมหรือว่าไม่มี
ไม่มีครับ ไม่มีครับ
อ๋อแต่ยังไงก็ต้องโดด
โดดสูงโดดต่ำไม่มีผลกับคะแนนไม่มีผลกับความเร็วแต่จะโดดยังไง ให้เรือเนี่ยลงน้ำฟึบแล้วพุ่งไปข้างหน้าเนี่ยไกลมากที่สุด
ตกปุ๊บแล้วพุ่งเลย
ใช่ครับคือถ้าคุณจะโดดสูงแล้วคุณตกตบน้ำมาแล้วมันเหมือนกับพี่เอาไม้พายฟาดน้ำอ่ะ
ครับครับ
เพี้ย
ปั๊บ มันก็ไม่เดินหน้า
อ่า
อ่า
เพราะมันหยุดเหมือนพี่เบรก
อ่า
แต่ถ้าพี่โดดแล้วเนี่ยมันไปข้างหน้าได้แบบ หนึ่งช่วงอ่ะพี่ โดดปุ๊บแล้วมาแค่นี้ กับโดดปุ๊บแล้วมาแค่นี้อันเนี้ยเร็วกว่า
ครับ
เราจะทำยังไงให้โดดแล้วไปข้างหน้าได้ไกลมากที่สุด
ครับ นะครับจะเห็นนะครับชื่อช.รัตนเจริญพรนะครับอยู่ที่บนเครื่องเรือนะครับทุกลำที่นี่นะครับเรียกว่าเป็นโต้โผใหญ่เป็นพี่ใหญ่ของ
ตัวจริงเสียงจริง
ตัวจริงเลยให้เฮียแนะนำตัวนิดนึงครับ
ครับ เอ่อผมวันชัยนะครับ อ่ารัตนเจริญพรชัย
ครับผม
อ่าก็เป็นเจ้าของที่คนที่ทำเครื่องเรืออยู่ ที่มีเล่นเล่นกันอยู่ทุกวันนี้ครับ
การจูนเครื่องเนี่ยมันจะมีเทคนิคพิเศษอะไรบ้างต่างจากการจูนรถยนต์ยังไง
จริงๆแล้วการจูนเครื่องเรือเนี่ยเหรอ
ครับ ครับ
มันก็คล้ายๆกันแต่ว่ามันก็อาจจะมีเทคนิคเกี่ยวกับการปรับปรับแต่งแคม
อืมครับ
อ่าดูรอบเครื่องดูอะไรพวกนี้ศึกษามันตรงนี้มันมันมันจะต่างกันนิดหน่อย
อืม ครับผม
เพราะว่าไอ้เครื่องเรือนี่มันมันมันไม่มีเกียร์ทดไม่มีอะไร
อืม
มันจุ่มปึ้นมันก็ต้องไปอย่างเดียว
ครับผม
อย่างรถมันก็ยังมีเกียร์ช่วยไล่หนึ่งสองสามสี่อะไรเงี้ยคือเราจุ่มหางออกไปเลยเนี่ยทั้ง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 ต่อออกตัวต้นแล้วก็ตรงปลายเนี่ยก็คือให้มันไม่ตก
อ่า ครับ ครับ
ไม่ตก ไม่ตก
อืมครับผม
กำลังไม่ตกเออมันก็เกี่ยวก็ด้วยที่ว่าปรับแคมให้มันองศาให้มันไปพอดีแล้วก็เรื่องโม่เรื่องใบพัดอะไรเงี้ยมันต้องสัมผัสกัน balance กันทุกอย่าง
คือการปรับแคมเนี่ยจริงๆแล้วบางคนบอกเฮ้ยมันปรับได้ด้วยเหรอมันเป็นแคมมันเดียว
อ่า
อ่าปรับปรับได้ใช่ไหมครับ
ได้ก็เลื่อนเลื่อนองศาเอาว่า
อ๋อ
เวลาจังหวะลิฟต์ ลูกเบี้ยวเปิดปิดเงี้ย
ครับ
อ่าจังหวะมัน ลูกสูบมันจะ หมุน ข้อเหวี่ยงมันหมุนขึ้นลงเนี่ยสามร้อยหกสิบองศาเนี่ย
ครับ
อ่าแคมมันจะอยู่จุดไหนที่ว่ามันดีที่สุดสำหรับการออกตัว ไปแล้วก็ปลายทางมันไม่ให้มัน
อืม
ตกให้มันช้าไม่ให้มันช้าไม่ให้มันเสีย กำลังอะไรเนี่ย
เรื่องนะครับเรื่องของการฟังเสียงคือการเครื่องเรือเนี่ยจูนกันเนี่ยไม่มีไดโน่
อ่า ไม่มีตั้งแต่ผมทำมาผมไม่เคยใช้ไดโน่
ครับผม
ลองผิดลองถูกมาก็
ครับ
ประมาณที่จ้างกันเล่นมาเลยนะก็อยู่ประมาณสักสี่สิบปีได้นะ
ครับ สี่สิบปีแล้วเราฟังไงเราจะรู้ว่าเครื่องเนี่ย มันไปดีไม่ดี มันสมบูรณ์ที่สุดหรือเปล่า
มันก็
อ่าเราฟังเองครับ
เรื่องเสียงเนี่ยล่ะเราต้องดูเรือวิ่งด้วย
อ่า
อ่าไม่ใช่เราฟังเสียงเครื่องแต่เรือเนี่ยไม่วิ่งถ้าเรือมันไม่พลิ้ว เสียงเครื่องมันก็จะไม่รวมป๊อดมาอย่างเงี้ย
อ่า
อ่าแต่ช่างเป็นเรือกระบะเนี่ยมันก็ต้องเรือก็ต้องโดดดีอะไรดีช่วย
ครับ
ถ้าอย่างเรือมันไม่ช่วยเครื่องอ่ะมันมันก็เหมือนกับเครื่องมันร้องไม่สุดเสียง
ครับ
ครับ
มันไม่แวด
อ่ามันไม่แพ้ทำนองนั้นครับ
อ่าครับผม แล้วไอ้คำว่า รวมเสียงรวม
อ่า
อันนี้คืออะไรครับ
เสียงรวมก็คือเหมือนเหมือนแบบเราออกตัวมาเนี่ย เสียงรวมมันจะมันก็ต้อง
อ่า
เสียงแบบเสียงสูงขึ้นมา รวมป๊อดขึ้นมาอย่างนี้เลยอ่ะ
อ๋อ ก็จะคือเหมือนกับเครื่องทำงานในรอบสูงตลอด
อ่าใช่
แล้วถ้าไม่รวม
ถ้าไม่รวมมันก็ไม่วิ่ง
อ่าเสียงมันจะเป็นไงครับเสียงไม่รวมเนี่ย
เสียงมันก็มาเหมือนกับว่ามันเหมือนเสียงมันไม่สูงสุดเนี่ยครับมันไม่สุด
ประสบการณ์ล้วน
ประสบการณ์ล้วนๆครับ
ใช่
ๆจริงๆ
ใช่ มันมันต้องใช้ตาดูหูฟังอย่างอย่างที่ว่านะอ่าอ่าครับ
ตาดูฟังเรื่องจริงครับ อ่าผมจะเรียกว่าเป็น feeling meter ก็ได้เพราะว่ามันไม่มีอะไรมาวัดเนี่ยใช้มิเตอร์ของความรู้สึก
อ่าใช่แต่เดี๋ยวนี้มันยังมีไอ้
อ่า
จี พี เอส มีดาวเทียมอะไรมาช่วย
อ่า
อ่าเราก็ฟังเสียงมาดูแล้วเออดูความเร็วมันขึ้น
ก็ อ่าว่าความเร็ว
มากน้อยแค่ไหน
อ่าตั้งแต่ช่วงออกปุ๊บแต่ละช่วงเป็นยังไงอ่า
ช่วง โดยมากไอ้พวก จี พี เอส เนี่ยเราก็จะดูว่ามัน ขึ้นมาเนี่ยมันสูงสุดเท่าไหร่ แต่เราจะดูการออกตัวว่ามันเร็วไหม
ครับ
คือช่วงกลางช่วงอะไรเนี่ย มันมาดีไหมเรือวิ่งเสียงรวมแล้วหรือยังอะไรเงี้ย
อ๋อ
อ่า ถ้าถ้าเสียงไม่ได้ความเร็วมันก็ไม่มี
บอกแล้วครับไม่มีในตำราที่ไหนแน่ๆนะครับและอีกเรื่องหนึ่งที่ เป็นเรื่องที่ตาดูจริงๆคือเรื่องของ ส่วนผสมนะครับหรือ เอ เอฟ ที่นี่ไม่มี เอ เอฟ ไม่มีกล่องจูนคาบิลล้วนๆเห็นบอกว่าดูสีถ้อยเสียเลย
ใช่ ก็สีท่อนี่ก็มีส่วนสำคัญ
ครับ
ดำมากไปก็ไม่ดี
ดำมากไปคือ
ก็น้ำมันเยอะ เหมือนกับเรากินอิ่มไป
อ่าจุกขี้เกียจทำงานแล้วไม่ทำแล้ว
อ่าแล้วสีท่อนวลไปก็ไม่ดี
มันเป็นไรครับถ้านวล
มันมันก็
ก็น่าจะดีนะ
ไม่พอกิน มันก็ออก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 แบบ
บางบาง
อ่า บางไปหน่อย
แล้วสีที่พอดีล่ะครับ
สีพอทีพอดีก็ออกจะออกจะนวลนวลแล้วออกจะแบบสีอิฐสิ่งนั้นพวกนั้นอ่ะ
สีอิฐหมายถึงว่า
อ่าสีแบบมันมันออกดำอมดำน้อย
งบประมาณในการทำเครื่องครับสมมติว่าถ้าเครื่องเป็น step นี้
ๆถ้าเต็บอย่างเงี้ยเหรอ
ครับ
ก็งบประมาณก็อยู่น่าจะน่าอยู่ประมาณทัก สองแสนขึ้น
สองแสนอ๋อก็ก็เรียกว่าไม่ไม่ได้สูง
สองแสนขึ้นครับ
ไม่ได้สูงน่ากลัวนะ
ครับสองแสนขึ้น
แล้วถ้าเป็นแบบเอ้ยผมไม่เอาขนาดนี้ผมแค่
คือคืองบประมาณแบบที่ของเราทำเองนะแต่ถ้าทำให้ลูกค้าอะไรนะถ้า
เออ อืม
step อย่างนี้มันก็ต้อง แพงขึ้นไปอีก
ครับผมก็อยู่ที่ของอยู่ที่
อ่า อยู่ที่ของอยู่ที่อะไร
อ่า ที่ลูกค้าเลือกใช้ด้วย
ส่วนควบอ่า อะไรส่วนควบ
ครับผมก็เรียกว่าเราคุยกับเฮียวันชัยนะครับใช้เวลาไม่นานมากนะครับแต่ว่าก็ได้รู้อะไรเพิ่มขึ้นอีกเยอะเลยโดยเฉพาะ การจูนเรือตาดูหูฟังนะครับแล้วก็อีกส่วนสำคัญเนี่ยคือ เรื่องของประสบการณ์นะครับแล้วก็ เรื่องของศัพท์ชาวเรือซึ่งแบบชาวรถเราไม่เคยได้ยินผมก็ไม่เคยได้ยินนะครับก็ต้องขอขอบคุณเฮียวันชัยนะครับ Facebook นะครับ
ก็ชื่อร้านนะครับชอรัตนเจริญพร
ครับ ชอรัตนเจริญพรนะครับโอเคครับมีเบอร์โทรไหมฮะ
ครับ ก็ศูนย์สองสามสามเจ็ดหกสามสามเก้า
ศูนย์สองนะครับศูนย์สองนะฮะสามสามเจ็ดหก
หกสามสามเก้า
หกสามสามเก้านะครับเป็นเบอร์ร้าน
เบอร์ร้านครับ
นะครับผมมีอะไรก็ลองโทรกับคุยกับเฮียวันชัยได้นะครับเฮียวันชัยใจดีครับ
ครับเข้าไปในเข้าไปใน Facebook ได้ครับ
เข้ามาใน Facebook ได้นะครับมีคำถามอยากรู้อะไรก็ พิมพ์ทิ้งไว้นะครับผม
ครับ ครับ
นะครับก็ต้องขอขอบคุณเฮียวันชัยมาอีกครั้งณที่นี้ด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับ
ครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
หัวใจของรถแข่ง คือความเร็ว ทุกครั้งที่ออกตัวต้องรู้สึกถึงพลัง เฟล็กสุดยอดเทอร์โบเจ้าพลังแห่งยุค ผลิตโดยวิศวกรรมยานยนต์ขั้นสูง รับประกันความแรงที่รู้สึกได้จริง จากสนามแข่งสู่รถคุณ เฟล็กเทอร์โบพลังที่สัมผัสได้